วันนี้ผมขอมาแนะนำทุกท่านให้ได้รู้จักกับรายงานสุขภาพคนไทย ซึ่งเป็นรายงานในลักษณะที่เราจัดทำเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในเล่มล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล ภายใต้การสนับสนุนจาก สสส รายงานสุขภาพคนไทยนำเสนอข้อมูลสถานการณ์ บทวิเคราะห์เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทางด้านสุขภาพที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย ชี้ให้เห็นถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะเป็นประโยชน์ต่อการกำหนดทิศทางของนโยบายในอนาคต โดยเนื้อหาหลักๆของหนังสือสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกนะครับเป็นตัวชี้วัดสุขภาพ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอสถานการณ์และแนวโน้มของสถานการณ์ ที่อาจเป็นทั้งในลักษณะของข้อบ่งชี้ปัญหาทางด้านสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้น หรือมีแนวโน้มเกิดขึ้นของประเทศ โดยในส่วนนี้เราเน้นการใช้ข้อมูลที่เป็นตัวเลข สถิติ และตัวชี้วัดสุขภาพ เพื่อให้คนเข้าใจสถานการณ์และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ส่วนที่สอง เราเรียกว่าสถานการณ์เด่นและเรื่องดีๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของรายงานสุขภาพคนไทย โดยเราจะคัดเลือกมาทั้งหมด สิบ สถานการณ์ที่มีความโดดเด่นและมีความสำคัญในแต่ละปี กับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่าสี่เรื่องดีๆ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมและการจดบันทึกผลงาน ความสำเร็จที่มีความโดดเด่นทั้งในระดับชาติ หรือระดับนานาชาติ ส่วนที่สาม ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของเล่มรายงาน เป็นส่วนที่เราเรียกว่าเรื่องพิเศษประจำฉบับ ซึ่งจะเป็นบทสังเคราะห์ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนไทยในปีนั้นๆ โดยครอบคลุมทั้งในมิติที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรง หรือมิติทางด้านสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม รวมถึงความคิดความเชื่อที่ส่งผลต่อสุขภาวะของคนไทยในภาพกว้าง สำหรับการเผยแพร่ในลักษณะของออนไลน์ เรามีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์รีพอร์ต ดอท คอม เล่มรายงานสุขภาพคนไทยยังมีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ของ สสส รวมไปถึงเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารสุขภาพ หรือ ไฮโซ และเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือ สช เรามีการจัดทำรูปเล่ม โดยแจกจ่ายให้กับหน่วยงานที่ทำงานทางด้านสุขภาพ สถาบันการศึกษา และก็ผู้อ่านที่สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาที่สถาบันวิจัยประชากรและสังคม เพื่อให้จัดส่งรูปเล่มให้ท่านได้ถึงบ้านสำหรับฉบับล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเสนอข้อมูลตัวชี้วัดสุขภาพในหัวเรื่องตัวชี้วัดสุขภาพพื้นที่ และ สิบ สถานการณ์เด่น สี่ เรื่องดีๆ ที่เป็นสถานการณ์ที่มีความโดดเด่นในช่วงรอบปีที่ผ่านมา กับเรื่องพิเศษประจำฉบับ ภายใต้ชื่อเรื่องโควิด สิบเก้า มหันตภัยร้ายเขย่าโลก ผมขอเชิญชวนทุกท่านติดตามเนื้อหาในรายงานสุขภาพคนไทยประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ และขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าข้อมูลทุกส่วนในรายงานสุขภาพคนไทยเราไม่สงวนลิขสิทธิ์ ท่านสามารถนำไปอ้างอิงและเผยแพร่เพื่อประโยชน์ต่อสังคมได้ อย่างไรก็ตามขอให้อ้างอิงที่มาเท่านั้นเพียงพอครับ ขอบคุณครับ